สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเหรนอยู่ อีสานมหานคร อีสานแคมป์ ซิ่ง อยู่ไอ้รังสิตคลองเจ็ดค่ะ
อยู่บนเดียวกัน
น้องอิหล่าอุ๋งอิ๋งมาแล้ว
2 คืนค่ะ2 วัน 2 คืน
พีแอนโร เกรซี่คาเฟ่ บ่คุณจากวงเลยอ่ะวงสตริง
สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ
ป๋าจะมาดูน้องลำไยหรือเปล่า
ดูวงนี้ ดูวงนี้
บ่แม่หมายถึงชื่อแม่
วันนี้ป้าให้พ่อโจไปอันนั้น
วันนี้ใช่ไหมที่เขาจะลุ้นอันนี้กัน
ป้าให้พ่อโจไปเวิร์กพอยต์
อ๋อ เอาไปพ่อโจไปตัดสินผู้เดียวเถอะ
รอบชิงไม่ได้ตัดสินแล้วค่ะผลบท
อ๋อ
วันนี้เหรอ
วันนี้ชนะ
วันนี้คือรู้เลยว่าใครได้แชมป์
รู้เลย
เอาทำไมอุ๋งอิงบ่ไป
อิงสวยไงเขาเลยไม่ไป
โอ้
แบบว่า
ไปมาแล้ว
ไปสวย
มาสวย
ไปมาแล้ว รอดูในถ่ายทอดสดเลยไปมาแล้ว
รอเลย
แล้วก็มานอน
ไปบนสะพานถอด ไปดูสะพานข้างนอก วิวดีนะ
มาถ่ายรูปกับพ่อโอเคครับสำหรับที่ขอ
ดูเป็นผู้ชายอบอุ่นมากเลยอะเวลาได้อุ้มลูกสาวอะ
ต้องมีแล้วใช่ไหม
ต้องมาแล้วล่ะน้อง
ท้องเองเลย
วันนี้น้องลีมีผมแล้ว
กินเขาเสียบอะไร
ไม่ใช่ให้แม่บีท้องนะ เพราะนนท์เริ่มตั้งท้องแล้วตอนนี้
ท้องแทนใช่ไหมคะ
ผมปลอมค่ะ
ผมปลอม
ผมจริง ว้าว
ดีซีหมดเลยจ้าเมื่อกันไปฮะ
แล้วก็จะเป็นสีนี่ความเนี้ย
แล้วนะฮะ
เดี๋ยวเขาจะทยอยมาเรื่อยๆแหละนะฮะยังไงก็ถ้าได้ยินแล้วนะ
ไป
ใส่กางเกงสวยจังเลย
นี้เลยนะ
ไปเสื้อเดียวด้วยนี่
พรุ่งนี้ที่ไหนเนี่ย
พรีเมียมมากมายนะฮะ
เออสระบุรี
หนองแคใช่ไหม
ใช่ไหม
หนองแคนะ
ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะนอกจากจะได้
เป็นไปได้ยังไงลูกโป่งใหญ่กว่าคน
เป็นได้ยังไงผมใหญ่กว่าคน
เป็นไปได้ยังไง
วิกใหญ่กว่าคนนะ
เอาหลายกว่าป้าอีกผมเยอะกว่าป้าอีก อันนี้ผู้สนับสนุนเหรอลูก
พี่เบนอยู่เนี่ย
อ๋อแม่ให้แม่เก็บโอเค
ผมอัพคลิปช่องพี่ เอาช่องพี่เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวลบออกมันกำลังเตรียม
แต่ว่าต้องมุดคลองออกไปก่อน พวกนี้ดูเขาแต่งตัวสินู่นน่ะเห็นไหมเขามาเที่ยวเด็กแนวเห็นไหม
มาดูลำไย
เขามาเบิ่งลำไยดิน่ะ
เสียใจครับคนละสิบ้าน
สเปกย่ายแหลมเลย
เขาแต่งตัวมาเบิ่งลำไยแหม
สเปกย่ายแหลมเลย
ฮะ
กระชากเลยค่ะ กระชากเลย
แมนเขาไปบูนเขาไปทักเวทีลำไย สติงหลายคน
บอกว่านี่ไม่ดอกบัวนี่
บรรยากาศนี่เป็นขาวๆ
นะคะหรือว่าสถานที่เราอยากรู้นะคะก็มีนะคะหรือยังไงวันนี้
แต่บอลลูนอ่ะ
ครบหมดเลยนะคะ
บี
ที่สำคัญก็คือว่า เปิดสายหน้าไมค์ดูรวมกันสดๆเลยซึ่งปกติเนี่ยจะต้องมีค่าครูนะคะเพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านนี่ก็เรียกว่าอยู่ระดับแถวหน้าของไทยนะคะคนลูกทุ่งเนี่ยจัดให้เป็นพิเศษเลยนะคะที่จะให้ดูแบบฟรีๆนะคะช่วยบรรเทาจิตใจหรือว่าอะไรที่เรา
ไปเบิ่งพี่ลำไยปะ
ไม่สบายใจไม่สบายใจติดตามกันได้ทุกวันอาทิตย์ค่ะ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะที่เป็นชาวอีสานมหานครอีสานแคมซิ่ง
อยากได้อยากได้อยากได้
เต็มที่สนุกให้มันสุดๆไปเลยนะฮะวันนี้ก็ลำไยทองคำเดี๋ยวจะขึ้นแล้วนะฮะแล้วก็วันนี้ก็
เวทีนึง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้โห
ม่วนมากมันมากจอยมากนะฮะอ่ะวันพรุ่งนี้ก็มีหนึ่งวันแอนอรดีแพรวพราวแสงทองนะฮะแล้วก็
เสียงอีสาน
เสียงอีสานแม่นกน้อยนะฮะแล้วก็วงอินดี้อีกมากมายนะ
โจเรียกไปเนาะ
2 วันนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะฮะอีสานมหานครอีสานแคมซิ่งวันนี้ดีเจเฟิร์สลาไปก่อนแล้วนะฮะ
ค่ะลาไปก่อนเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หน่อยยางถ่ายรูปดีเลย คนละเดี๋ยวไปข้างหลังเห็นบรรยากาศดีครับคนละ
อ๋อดีว่ะ
บรรยากาศดีค่ะ
คือกล้องรุ่นนี้มันอัตโนมัติมันซูมเองเลย
แม่นบ่ ไหนเบิ่งดู
มันซูมเองเลยกล้องมันอัตโนมัติ
นี่อันนี้ซูมด้วยกันนะ
เรียกอะไรบรรยากาศสุดฟิน
เว้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศสุดฟิน
กล่องมันซูมเองจริงนี่รุ่นนี้ไหม
ที่ไปตะกี้นี้ที่รถได้คือมาเยอะมาก
ก็มาตรฐานไง
กล่องซูมเอง
กล้องซูมเองเห็นผู้งามบ่ได้ซูมไปเลยดิมันซูมเอง
มันมาตรฐานไง
กล้องอีหยังสมมติดีแท้
เดี๋ยวนี้มันเป็นยุคของการแบบอัพรูปถ่ายรูปอัพภาพลงโซเชียลมันแบบ
สอนผมน้องอลิแต่
งานแต่งตัวนี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึงเนี่ย
ของพี่น้องเด้อ
การก่อกันนั่นเองครับ เจ้าหน้ากับลำไยไหทองคำครับ นึกว่ามันสิเล่นพร้อมกันกับเฮา
เขาคงอยากให้แต่อีหลี ไอ้เบิ่งใน YouTube มาอยู่
เขาใส่เขาขาว
6 โมงถึงทุ่มหนึ่ง ไอ้นอนอาบแดดไอ้เป็นฝรั่งไอ้กินของฝรั่ง
อย่าเดินไปตรงนั้น เดี๋ยวตกน้
กล้องซูมอัตโนมัติ
ดูแม่จับให้
สวยจังเลย
ถอยมา
เฮ้ย ตกแล้ว
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ดี
บัตร 350 ครับ แต่ว่าเข้าได้ทั่วคอนเสิร์ตเลย
สวยจังเลย
มีหลายเวที 50
แบบนี้ดีกว่าเนาะ เอานี่ไปเก็บก่อน เอานี่ไปเก็บ
เอ้า ถอดแล้วเหรอ ถอดแล้วเหรอ
เอ้า ลิซ่าไปไหน เหงื่อเต็มหัวหมดเลย
ตอนนี้หน้าเวทีก็สิเต็ม 100% แล้วเด้อค่ะ วันนี้มีทั้งลำไยไหทองคำ มีทั้งแพรวพราว เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขอโทษค่ะ บอกผิด วันนี้มีลำไย แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง ลำไยเล่น 6 โมงถึง 1 ทุ่ม วันนี้มีสาวน้อยด้วยนะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้แวะมาให้กำลังใจแหน่เด้อค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอีสานมหานคร อีสานแคมป์ซิ่ง ย้านแต่เว้าผิด บ่กล้าเว้าค่ะพี่น้อง ย้านมันพลาด สำหรับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ